หันหน้าเข้าหากันค่ะ เพราะว่าปัญหาทุกๆอย่างมีทางแก้ก็สามัคคีกันเข้าไว้ค่ะ
คำว่าเหตุและผลสำหรับสังคมประชาธิปไตย อาจจะเป็นสองคำที่มีความหมายกว้าง แต่ก็มีความสำคัญมากมายเหลือเกิน เนื่องด้วยมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งต่างๆก็ย่อมเกิดขึ้น ดังนั้นทางออกแรกนั่นคือการส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าใจในเรื่องของการใช้เหตุและผลในการแก้ปัญหาต่างๆ
ความคิดคนไม่ตรงกันหรอกเถียงกันได้แต่การเถียงกันเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยเหตุและผล อยู่บนฐานของเหตุและผลใช่ไหมครับไม่ใช่ เมื่อคิดอะไรแล้วก็ไม่ฟังทั้งนั้นว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไร
ในเรื่องของสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นสังคมที่มีอิสระ นะครับ มีโอกาสมี ทางเลือกในการ แสดงความคิดเห็น เมื่อเรา มองว่าความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ มองว่าความเป็นอิสระเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาจากองค์ประกอบรอบข้างในการแสดงความคิดเห็นด้วยว่ามันมีองค์ประกอบที่เอื้อต่อความคิดเห็นหรือเปล่า เราบอกว่าสังคมประชาธิปไตยมันสำคัญเนี่ยแต่ได้ให้ความสำคัญกับมันจริงจริงหรือเปล่าตามที่เรานิยามมันไว้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าสังคมประชาธิปไตยนี่สำคัญมาก แต่ตัวเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับประชาธิปไตยเลย
ในสังคมไทยของเราปัจจุบันนี้ ซึ่งกำลังต้องการการเยียวยาอย่างเร่งด่วนและรวดเร็วที่สุดนั้น หากประชาชนทุกคนได้หยุดและหันมาย้อนมองซึ่งกันและกัน รวมทั้งช่วยกันหาเหตุผลในการแก้ไขปัญหาได้เมื่อใด เมื่อนั้นสังคมไทยของเราก็จะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง